กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะวันนี้พบกันกับการรายงานสถานการณ์นะคะขออนุญาตเริ่มที่การรายงานยอดสรุปการฉีดวัคซีนสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะซึ่งนับตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นมามีจำนวนผู้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งนะคะ สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสอง โดสค่ะเพิ่มไปจากตัวเลขเมื่อวานก็คือ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสาม โดสนะคะและทำให้ยอดสะสมเนี่ยอยู่ที่ แปดล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม โดสค่ะ มาดูรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อนะคะพบผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ รายมีรายงานรายงานยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ สี่สิบสี่ คนนะคะทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนคิดเป็น ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ได้รับอนุญาตกลับบ้านนะคะกล่องสีเขียวคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายทำให้ตอนนี้ยังมีผู้ที่ยังคงรักษาตัว สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก รายนะคะในจำนวนนี้มีอาการหนัก หนึ่งพันหกร้อยสาม รายค่ะ ไปดูรายละเอียดของผู้ที่รายงานเสียชีวิตนะคะเป็นกรุงเทพมหานคร ยี่สิบ รายจากจังหวัดสมุทรปราการ สิบสอง รายยะลาและสระบุรีจังหวัดละสองรายนะคะและมีจังหวัดละหนึ่งรายได้แก่กาญจนบุรีปราจีนบุรีจันทบุรีสมุทรสาครสุพรรณบุรีปัตตานีนครสวรรค์และชลบุรีซึ่งรายงานผู้ที่อายุน้อยที่สุดสำหรับวันนี้ ยี่สิบเก้า ปีค่ะสูงสุดคือ เก้าสิบสอง ปีระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลนะคะโดยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด วันค่ะ ในส่วนของการรายงานผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่เน้นย้ำทุกวันนะคะคือกลุ่มผู้ที่เดินทางข้ามพรมแดนธรรมชาติอย่างผิดกฎหมายวันนี้มีการรายงานมาทุกช่องทางนะคะผ่านมาทางมาเลเซียหนึ่งรายเข้าทางนราธิวาสนะคะแล้วก็เมียนมาหนึ่งรายเข้ามาทางโรงพยาบาลเข้ามาทางแม่สอดและกัมพูชาวันนี้นะคะตัวเลขสูง ยี่สิบแปด รายเข้ามาทั้งทางสระแก้วและจันทบุรีนะคะ ไปดูยอดติดเชื้อสะสม ในส่วนของการรายงานวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สิบ อันดับแรกกรุงเทพมหานครนะคะเป็นตัวเลขอันดับหนึ่งวันนี้รายงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายนะคะตามด้วยสมุทรสาครยะลาปทุมธานีสมุทรปราการชลบุรีนนทบุรีสงขลานครปฐมและอันดับสิบวันนี้คือปัตตานีนะคะ ในรายละเอียดของกทมนะคะวันนี้มีรายงานคลัสเตอร์ใหม่ถึงแปดคลัสเตอร์ค่ะที่บางขุนเทียนเนี่ยนะคะมีรายงานใหม่สามคลัสเตอร์ด้วยกันได้แก่บริษัทผลิตถังแก๊สปิโตรเลียมนะคะรายงานสี่สิบเก้ารายและเป็นบริษัทขนมขบเคี้ยวสามสิบสามรายมีบริษัทผลิตและจำหน่ายเครื่องสำอางนะคะอีกแปดสิบราย บางบอนนะคะเป็นบริษัทผลิตเสื้อผ้า บางแคเป็นบริษัทจำหน่ายพลาสติกบรรจุภัณฑ์ภาชนะนะคะและคลองสามวามีสองคลัสเตอร์ค่ะเป็นแคมป์คนงานถนนพระยาสุเรนรายงานสี่สิบรายและแคมป์ก่อสร้างคูบอนนะคะรายงานอีกสิบห้ารายสุดท้ายนะคะก็คือสวนหลวงค่ะเป็นรายงานจากแคมป์ก่อสร้างพัฒนาการสามสิบแปดตอนนี้ผลบวกยืนยันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายนะคะจากที่ตรวจคนงานทั้งหมดสองร้อยสามสิบสามรายตรงนี้เป็นคลัสเตอร์ใหม่นะคะของกทมโดยรวมแล้วนะคะวันนี้กทมรายงานว่ามีคลัสเตอร์ที่ยังต้องเฝ้าระวังหนึ่งร้อยเจ็ดคลัสเตอร์แต่ที่อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพสรุปรวมของทุกคลัสเตอร์รายงานแยกเป็นสีสีเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าในส่วนของการจำกัดสีเนี่ยดูแล้วจะทำให้เห็นภาพว่าส่วนใหญ่ยังเป็นกลุ่มคลัสเตอร์หลักๆที่เราเฝ้าระวังก็จะมีแคมป์คนงานโรงงานตลาดชุมชนสถานประกอบการอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งในวันนี้ที่ประชุมมีการหารือในรายละเอียดด้วยค่ะ ไปดูแต่ละจังหวัดกันนิดนึงนะคะรายงานคลัสเตอร์ใหม่ที่เข้ามาในวันนี้สมุทรปราการนะคะก็เป็นที่บางพลีเป็นบริษัทชิ้นส่วนยานยนต์ซึ่งจากการสอบสวนโรคนะคะพบว่ามีการเกี่ยวพันกับหลายคลัสเตอร์ที่รายงานในวันนี้ด้วยนะคะเนื่องจากเป็นกลุ่มนักศึกษาช่างฝีมือซึ่งจบการศึกษาค่ะและอยู่ระหว่างการเข้าสู่ระบบการฝึกงานเมื่อมีการเชื่อมต่อไปยังหลายโรงงานนะคะซึ่งเป็นเกี่ยวกับการผลิตสีผลิตรถยนต์นะคะตรงนี้ก็ทำให้เกิดการแพร่ระบาดไปหลายคลัสเตอร์ชลบุรีศรีราชานะคะเป็นการรายงานแคมป์ก่อสร้างสองแห่ง นนทบุรีค่ะเป็นที่ปักเกร็ดโรงงานสาหร่ายแปรรูปและที่บางกรวยเป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกนะคะนี่ถือเป็นคลัสเตอร์ใหม่ สงขลานะคะก็เป็นโรงงานอาหารทะเลกระป๋องรายงานเพิ่มอีกสี่สิบห้ารายนะคะทำให้กลุ่มก้อนนี้ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่สี่ร้อยรายนครปฐมวันนี้รายงานเป็นโรงงานเสื้อผ้าสามพรานซึ่งเป็นคลัสเตอร์เดิมยังคงพบเพิ่มอีกสิบสี่รายทำให้ยอดสะสมรวมเป็นหกสิบเก้าคลัสเตอร์ใหม่วันนี้อยู่ที่สามพรานนะคะเป็นโรงชำแหละสัตว์ที่ตำบลท่าข้ามนะคะพบมีการรายงานติดเชื้อห้ารายค่ะ ในส่วนอื่นๆเนี่ยนะคะไปดูเฉพาะคลัสเตอร์ใหม่เป็นฉะเชิงเทราวันนี้นะคะเป็นบริษัทผลิตสีที่อำเภอบางประกงซึ่งอย่างที่เรียนนะคะว่ามีความเกี่ยวโยงกับนักศึกษา ช่างฝีมือจบใหม่นะคะที่เข้าฝึกงานตรงนี้ในที่ประชุมศบคมีความเป็นกังวลในส่วนของ กทมและปริมณฑลเรื่องเตียงนะคะแล้วก็มีความพยายามที่จะขยายศักยภาพโรงพยาบาลโดยเฉพาะการรองรับเตียงระดับความรุนแรงสีเหลืองสีแดงนะคะในวันนี้เนี่ยที่ประชุมมีการรายงานการขยายเตียงเพิ่มนะคะโดยในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมณฑลทหารบกแจ้งวัฒนะนะคะเมื่อวานก็ได้มีการเชิญภาคเอกชนไปดูพื้นที่ดูสถานที่เพื่อที่จะพยายามที่จะปรับให้เป็นสถานที่ดูแลสำหรับเขียวระดับเหลืองระดับแดงโดยที่สรุปรวมเนี่ยนะคะจะให้เห็นตัวเลขนิดนึงค่ะ โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะคะมีการที่พยายามจะปรับ เตียงระดับเหลืองเพิ่มอีกเจ็ดสิบเตียงแดงเพิ่มอีกสิบหกเตียงโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะเพิ่มเหลืองอีกหนึ่งร้อยเตียงแดงอีกสี่สิบเตียงโรงพยาบาลธนบุรีร่วมกับมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดนะคะก็เพิ่มเหลืองอีกสองร้อยเตียงแดงอีกห้าสิบห้าเตียงตรงนี้เนี่ย คิดว่าในเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะก็จะสามารถที่จะปรับพื้นที่และระดมบุคลากรเข้าประจำการแล้วก็สามารถที่จะให้การบริการได้นะคะ โดยนอกจากนี้นะคะก็จะมีส่วนของการขอความร่วมมือกับภาคเอกชนเมื่อวานนี้ค่ะที่จะขอให้ทุกโรงพยาบาลพยายามเรียกว่าเบ่งเตียงนะคะเท่าที่มีศักยภาพพยายามจะเพิ่มจำนวนเตียงแล้วก็มีการขอ สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์นะคะทั้งบุคลากรด้านอื่นๆด้วยที่จะเข้าไปช่วยระดมความช่วยเหลือในส่วนของเตียงที่จะเปิดใหม่ในส่วนของพื้นที่กทมปริมณฑล ใน part ของ ยู ฮอสเน็ต นะคะซึ่งก็คือในส่วนของโรงเรียนแพทย์ค่ะโดยท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาก็ได้นำเสนอในที่ประชุมนะคะว่าจะมีแพทย์ประจำบ้านหรือ Resident เนี่ยนะคะที่จบใหม่อีกประมาณ สองพัน คนที่สามารถที่จะช่วยให้เข้ามาระดมความช่วยเหลือในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการพยายามที่จะ เพิ่มศักยภาพการขยายเตียงรองรับผู้ป่วยระดับรุนแรงของกทมและปริมณฑลคงได้มีรายละเอียดมาเรียนนำเสนอเป็นระยะนะคะ สิ่งสำคัญที่อยากให้ ทุกท่านได้รับทราบในที่ประชุมศบควันนี้ค่ะมีการหารือกันในพื้นที่กทมไปดูรายละเอียดของคลัสเตอร์กทมนะคะถ้าเราแยกตาม ลักษณะของการติดเชื้อจะเห็นว่าถ้าดู แคมป์คนงานหรือโรงงานตลาดชุมชนที่เราเฝ้าระวังคือกทมรายงานต่อเนื่องเนี่ยนะคะจะเห็นว่า จะมีกลุ่มก้อนหรือเรียกว่าคลัสเตอร์เนี่ยนะคะที่ยังมีการแพร่ระบาดมากกว่า ยี่สิบแปด วัน ตรงนี้เนี่ยเป็นแคมป์คนงาน แปด แคมป์ แปด ตลาด แปด โรงงาน เอ่อ ขออภัยค่ะ หก ตลาด สถานประกอบการ สอง แห่งนะคะ และเป็นพื้นที่ชุมชนอีก เก้า แห่ง ตรงนี้เนี่ยทำให้ทุกท่านเห็นค่ะว่าการจัดการ เอ่อ เรียกว่า Bubble and Seal หรือการปิดพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด และมีการเฝ้าระวังจัดการให้เบ็ดเสร็จอยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ย อันนี้มีความแตกต่างจากกรณีสมุทรสาครที่เราเคยศึกษามาในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ คือปกติเนี่ยอย่างตอนกรณีสมุทรสาครพอเราปิดโรงงานให้พนักงานคนงานอยู่ในนั้นเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ในนั้นที่เราเรียกว่าซีลหรือปิดผนึกเนี่ยนะคะก็พบว่า ยี่สิบแปด วันการแพร่ระบาดก็จะยุติแล้วก็สามารถที่จะให้คนกลุ่มนี้เนี่ยกลับบ้านกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ แต่เรามีการหารือกันค่ะว่าในกทมเนี่ยบริบทของแคมป์คนงานตลาดหรือโรงงานเนี่ยแตกต่างโดยสิ้นเชิงเพราะว่าการที่ ยี่สิบแปด วันยังกทมยังไม่สามารถที่จะจบคลัสเตอร์หรือกลุ่มก้อนการติดเชื้อเหล่านี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความร่วมมือเพราะว่าแคมป์คนงานหรือโรงงานเหล่านี้เนี่ยพอเราไปปิดแล้วเนี่ยก็ยังพบว่ามีการเล็ดลอดออกไปตลาดไปชุมชนมีการแพร่กระจายเชื้อปิดแคมป์ที่หนึ่งคนงานก็มีการเดินทางไปยังแคมป์ที่สองแคมป์ที่สามอย่างนี้เป็นต้นนะคะทำให้การแพร่ระบาดของกทมเนี่ยตอนนี้จะเห็นคลัสเตอร์ที่เพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง และถ้าดูคลัสเตอร์ที่ระบาด สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด วันเนี่ยจำนวนก็ยังสูงถึง สิบสาม คลัสเตอร์เลยทีเดียวนะคะตรงนี้ให้สะท้อนให้เห็นภาพของกทมและปริมณฑลถ้าแยกตามกลุ่มก้อนของการติดเชื้อไปดูใน รายงานถัดไปนะคะแยกตามสีสีดำที่เป็นตัวอักษรสีดำนั่นคือแคมป์คนงานสีส้มคือโรงงานสีเหลืองคือตลาดสีฟ้าคือชุมชนค่ะตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าการระบาดเนี่ยถึงแม้จะดูเป็นการกระจายไปในทุกกลุ่มเขตนะคะ ไปในทุกหลายเขตแต่ว่ามันมีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนคือจะอยู่ที่แคมป์คนงานโรงงานหรือสถานประกอบการตลาดและชุมชนนะคะทีนี้ในส่วนของที่มีข้อเสนอในสัปดาห์นี้ถกเถียงกันอย่างมากมายก็คือเป็นเรื่องของการปิดนะคะเป็นการล็อกดาวน์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีความเป็นห่วงการแพร่ระบาดที่อาจจะขยายวงกว้างและทำให้ระบบเตียงหรือบุคลากรสาธารณสุขที่ตอนนี้ทำงานกันอย่างหนักอาจจะรองรับไม่ไหวอย่างนี้เป็นต้นนะคะตรงนี้เนี่ยที่ประชุมมีการหารือกันอย่างกว้างขวางค่ะ ซึ่งศบคก็เน้นย้ำนะคะว่าคงต้องรับฟังทุกฝ่ายในเรื่องเตียงก็มีความเป็นห่วงและพยายามที่จะ ขยายศักยภาพโดยท่านผอ.ศบคเองก็เน้นย้ำมาตลอดเวลานะคะไม่นิ่งนอนใจและพยายามที่จะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายามที่จะสามารถที่จะแก้ปัญหาให้อย่างเร็วที่สุดนะคะและในช่วงสัปดาห์นี้นะคะก็จะเห็นผู้ประกอบการ สถานประกอบการต่างๆเนี่ยก็มีการยื่นเรื่องข้อเสนอให้ทบทวนมาตรการการปิดหรือล็อกดาวน์นะคะโดยการที่ผู้ประกอบการเสนอเรื่องเข้ามาเนี่ยก็เห็นภาพนะคะว่าสมมุติว่าร้านอาหารร้านหนึ่งปิดหรือมี องค์ประกอบสังคมที่เกี่ยวข้องกันอย่างเช่นในหนึ่งร้านนั้นก็อาจจะมีแม่ค้า รถเข็นขายลูกชิ้นหรือว่าขายบัวลอยอยู่หน้าร้านอาหารนั้นๆอย่างนี้เป็นต้นคือศบคก็รับฟังทุกฝ่ายนะคะแล้วก็ มีความเห็นใจในส่วนของลูกจ้างที่จะทำงานประจำในร้านเหล่านั้นที่ถ้าจะถูกปิดหรือแม้แต่ร้านอาหารก็จะมีพนักงานเสิร์ฟนะคะซึ่งก็อาจจะได้รับผลกระทบกันโดยทั่ว ทีนี้ในที่ประชุมก็มีการเสนอทางเลือกที่หลากหลายค่ะโดยกรมควบคุมโรคเนี่ยนะคะก็มีการเสนอในลักษณะเป็นการล็อกเป็นจุดๆมีองค์ประกอบอยู่สามส่วนอันที่หนึ่งก็คือปิด ในส่วนของพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงก็ปิดเฉพาะพื้นที่นั้นในส่วนของบุคคลกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีแรงงานต่างด้าวก็ปิดเฉพาะคนกลุ่มเสี่ยงหรืออันที่สามก็คือปิดในกิจกรรมกิจการเสี่ยงอย่างนี้เป็นต้นมากกว่าที่จะปิดทั้งหมดปิดทั้งกทมหรือว่าในทั้งจังหวัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่างจังหวัดจะเห็นภาพชัดเจนคือแทนที่จะปิดล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดอาจจะมีการหารือว่าตำบลไหนเสี่ยงตลาดไหนแคมป์คนงานอยู่ที่ไหนตรงไหนมีพื้นที่ที่แรงงานต่างด้าวยังยังคงเดินทางข้ามพื้นที่ก็ล็อกเฉพาะตรงนั้นนี่เป็นการหารือนะคะ ก็สิ่งสำคัญก็คือมีความเป็นห่วงค่ะว่านอกจากการล็อกอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาอาจจะทำให้กลายเป็นจุดชนวนของปัญหามากขึ้นหรือไม่อย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นในโรงเรียนมารากัสอย่างนี้เป็นต้นนะคะพอโรงเรียนปิดก็เกิดการแพร่กระจายไปยังจังหวัดอื่นๆถึงสิบเอ็ดจังหวัดคือพอมีการล็อกมีการปิด กิจการกิจกรรมคนก็อาจจะเดินทางกลับ บ้านนะคะทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องเรียนให้เห็นภาพนะคะว่ามีการ หารือกันอย่างทุกแง่มุมนะคะ อยากจะขออนุญาตเรียนนำเสนอตัวอย่างนิดนึงคือในกรณีศึกษาของตลาดสี่มุมเมืองนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาค่ะตลาดนี้เนี่ยเป็นตลาดค้าส่งนะคะพื้นที่สาม ร้อยห้าสิบ ไร่ ซึ่งมีการค้าขายข้ามจังหวัดนะคะทั่วประเทศเลยทีเดียว แล้วก็เป็นแหล่งที่เกษตรกรผู้ผลิตทั้งรายย่อยรายใหญ่ของหลายๆจังหวัดก็นำสินค้าเข้ามาค้าขายที่นี่ โดยรวมๆเนี่ยนะคะทางตลาดเขาก็มีการรายงานว่าลูกค้าหมุนเวียนต่อวันเนี่ยนะคะรวมๆอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น มีแรงงานที่ขนสินค้าเนี่ยนะคะซึ่งในนี้ก็มีแรงงานต่างด้าวรวมอยู่ด้วยเนี่ย คร่าวๆก็ประมาณห้าร้อยคน แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าและแรงงานรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ สองหมื่น มีคนเข้าออกเป็นผู้ค้าผู้ขายอีกบวกไปอีกประมาณ สองหมื่น คือหนึ่งวันเนี่ยจะมีคนหมุนเวียนอยู่ในนั้น สามสี่ หมื่นนะคะ มีแผงการค้าที่จดทะเบียนทำฐานข้อมูลอย่างถูกกฎหมายถูกต้องเนี่ยนะคะประมาณ สี่พัน แผง ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันค่ะว่า ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย ทางจังหวัดก็มีการพยายามที่จะให้มีการควบคุมโรคให้เข้มงวดนะคะและขณะเดียวกันก็ยังประคับประคองให้การค้าขายการเดินหน้าทางเศรษฐกิจของตลาดนั้นยังขับเคลื่อนอยู่ได้โดยเหตุผลหลักเนี่ยนะคะก็เพราะว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยมีการค้าขายทั้งผักสดผลไม้นะคะผักพืชพืชไร่พื้นบ้านหรือแม้แต่อาหารแห้งอาหารแปรรูปเนื้อสัตว์เครื่องเทศหอมกระเทียมปลาร้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับตลาดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เฉพาะในส่วนของเกษตรกรผู้ผลิตมีทั้งฟาร์มหมูสืบเนื่องเกี่ยวโยงไปถึงรถพุ่มพวงที่ก็จะขายอยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรที่เราเห็นกันหรือร้านผลไม้เล็กๆตามสถานประกอบการหรือแม้แต่ร้านอาหารตามสั่งข้างทางข้างถนนนะคะคืออยากให้ทุกท่านเห็นว่ามันมีการหล่อเลี้ยงเป็นองค์ประกอบของสังคมที่เชื่อมโยงกันอยู่ทางจังหวัดเนี่ยนะคะก็ได้มีการตั้งเรียกว่าหน่วยงานวอลลุ่มหรือที่ประชุมเล็กตั้งอยู่ที่ตลาดเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นศบคตลาดสี่มุมเมืองก็ได้นะคะโดยผู้ว่าได้ให้อำนาจ บริหารจัดการการแพร่ระบาดมีการจัดการระบบทำงานที่มีประสิทธิภาพและสามารถตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีมีความร่วมมือนะคะจากสามหน่วยก็ได้แก่หน่วยราชการนำโดยท่านผู้ว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสาธารณสุขในพื้นที่และยังมีการบูรณาการทุกภาคส่วนทั้งตำรวจมหาดไทยฝ่ายปกครองอย่างนี้เป็นต้น ส่วนที่สองที่มีความสำคัญก็คือเจ้าของตลาดผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้านะคะส่วนสุดท้ายก็คือมีความร่วมไม้ร่วมมือทั้งจากบุคคลประชาชนผู้ซื้อรวมทั้งแรงงานนะคะตรงนี้เนี่ยมีการกำหนดมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดมีการกำกับมาตรการอย่าง เข้มงวดเช่นกันนะคะแล้วก็ถ้ากรณีที่มีการพบผู้ติดเชื้อเนี่ยเขามีการจัดตั้งรถตรวจเอ่อเรียกว่าตรวจแลบหรือตรวจผลเลือดเนี่ยนะคะตั้งอยู่ที่ตลาด จัดการเบ็ดเสร็จอยู่ในตลาดเมื่อผู้ประกอบการผู้ค้าร่วมมือนะคะทาง คณะกรรมการโรคติดต่อเองก็ปรับตัวค่ะโดยกำหนดเวลาทำงานให้สอดคล้องกับบุคคลที่เขาอยู่ในตลาดโดยสาธารณสุขเนี่ยทำงาน แปดโมงเช้าถึงตีสามอย่างนี้นะคะเพราะตลาดเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและถ้าพบผู้ติดเชื้อเนี่ยก็มีการแยกไปรักษาในโรงพยาบาลสนามซึ่งอยู่ในบริเวณตลาดนั่นแหละค่ะเป็นพื้นที่ตลาดเก่าเรียกว่าโรงพยาบาลสนามบุญรักษาตรงนี้เนี่ยอยากให้เห็นภาพค่ะว่าการที่มีความพยายามของจังหวัดเองนะคะในการที่จะเอ่อเสนอมาตรการที่จะควบคุมโรคไม่ใช่ว่าไม่เจอผู้ติดเชื้อแต่อยู่ในวงที่สามารถควบคุมได้และขณะเดียวกันก็ทำให้เศรษฐกิจนั้นยังสามารถดำเนินได้สอดคล้องกันไปตรงนี้ก็ให้เห็นภาพตัวอย่างว่าการปิดอาจจะไม่ใช่การตอบโจทย์ทั้งหมดนะคะก็มีการที่ต้องพยายามหารือกันให้รอบด้านทั้งในด้านของสาธารณสุขและด้านอื่นๆรวมทั้งเศรษฐกิจด้วยวันนี้นะคะบ่ายสองโมงจะมีการหารือในเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยแหละค่ะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะผอ.ศบค ร่วมกับคณะที่ปรึกษาทั้งตัวแทนสาธารณสุขกระทรวงแรงงานและมหาดไทยก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามผลการประชุมในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ สุดท้ายนะคะขออนุญาตนำเสนอเรื่องของการรายงานเตรียมความพร้อมรับทหารกองเกินเข้ากองประจำการซึ่งวันนี้นะคะหน่วยงานทั้งบกเรืออากาศค่ะท่านก็นำเสนอการเตรียมความพร้อมจะมีทหารเกณฑ์ผลัดใหม่เนี่ยนะคะ รวมรวมทั้งประเทศทุกเหล่าทัพอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นายนะคะจะมีการรายงานตัวที่ที่ว่าการอำเภอค่ะมีมาตรการคัดกรองโดย ยึดตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้าย ในช่วงการพักคอยก็จะมีการจัดสถานที่ยึดหลักเว้นระยะห่างล้างมือ ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างเคร่งครัดนะคะในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็จะมีการเว้นระยะผังที่นั่งบนรถหรือรถไฟ จะไม่มีการแวะนะคะระหว่างทางหรือแวะเท่าที่จำเป็นเมื่อถึงก็จะมีการกักตัวมีการอบรมให้ความรู้ สิบสี่ วันนะคะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าอันที่หนึ่งก็คือจะ ไม่มีคนที่ติดเชื้อเข้าไปปะปนอยู่ใน กองทหารทั้งหมดนะคะแล้วก็ ในสำหรับคนที่ตอนนี้อาจจะมารายงานตัวไม่ได้เพราะว่าติดเชื้อถูกกักตัวอยู่ก็ขอให้ท่านนำเอกสารมายืนยันก็จะไม่ถูกดำเนินคดีนะคะแล้วก็เมื่อสิ้นสุดการกักตัวแล้วก็ตามมารายงานตัวได้และที่จุดคัดกรองนะคะหากพบว่ามีใครมีไข้มีประวัติต้องสงสัยไปในพื้นที่เสี่ยงอย่างนี้เป็นต้นหรือมาจากจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคะอย่างนี้จะถูกส่งตัวไปประเมินรักษาในโรงพยาบาลและเมื่อรักษาเสร็จเรียบร้อยก็ตามมารายงานตัวหลัง สิบสี่ วันได้นะคะคงต้องขอความร่วมมือค่ะว่า ในส่วนของเอ่อทหารเนี่ยนะคะก็มีการเตรียมมาตรการอย่างเข้มงวดคงขอความร่วมมือไปยังจังหวัดปลายทางที่ทหารจะเดินทางไปยังจังหวัดของท่านในพื้นที่ของท่านโดยเน้นไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดให้ช่วยให้ความ ย้ำมาตรการเข้มงวดในจังหวัดในช่วง หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนี้นะคะและฝากไปยังผู้ปกครองด้วยนะคะปกติจะเห็นภาพของการไปส่งบุตรหลานนะคะคงต้องเว้นในปีนี้เพราะว่าเพื่อที่จะให้มาตรการควบคุมโรคเป็นไปอย่างเรียบร้อยปลอดภัยสุดท้ายนะคะในที่ประชุมก็มีการหารือในเรื่องของการฉีดวัคซีนขอวัคซีนให้กับทั้งทหารเกณฑ์ที่จะเข้าประจำการใหม่และรวมทั้งครูฝึกนะคะซึ่งต้องขอขอบคุณที่ท่านก็เสียสละค่ะก็จะไปกินนอนอยู่กับทหารด้วยนะคะแล้วก็อาจจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนในเร็ววันนี้ด้วยค่ะวันนี้ก็คงมีหลายประเด็นฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้คำถามของสื่อมวลชนส่วนใหญ่ที่สอบถามมาก็จะเป็นเรื่องของล็อกดาวน์แล้วก็การแก้ไขปัญหาเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยนะคะซึ่งทางคุณหมอเนี่ยได้รายงานไปแล้วก่อนหน้านี้สุดท้ายอยากจะมีประเด็นฝากถึงประชาชนเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
สิ่งสำคัญเนี่ยนะคะตอนนี้เราเห็นประชาชนที่ฉีดวัคซีนเยอะขึ้นหลายคนเริ่มกาดตกค่ะคงต้องสะท้อนให้เห็นนะคะว่าแม้ต่างประเทศที่มีรายงานการฉีดวัคซีนกันอย่างกว้างขวางนะคะอย่างอิสราเอลเนี่ยประชากรฉีดกันไปเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองเข็มก็ยังมีการพบการรายงานการติดเชื้อนะคะคงต้องเน้นย้ำมาตรการส่วนตัวการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างล้างมือยังเป็นสิ่งจำเป็นค่ะก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ